สวัสดีครับ ผมมีของดีจากเกม Elden Ring มาแนะนำอีกแล้วนะครับ เป็นกุญแจครับ กุญแจที่จะเอาไปเปิดประตูวาร์ปนะครับ มีด้วยกันสามดอกนะครับ เราจะเปิดไปเพื่อไปเอาไอเทมทั้งหมดที่เห็นเนี่ยนะครับ เรามาดูวิธีการหากุญแจก่อนเลยนะครับ ทั้งสามดอกเนี่ยนะครับ เรามาดูดอกแรกครับ ดอกแรกเนี่ยให้ไปที่วิทยาลัยนะครับ เริ่มจากห้องบอสหมาเลยนะครับ นี่ห้องนี้นะครับ หลายคนอาจจะได้กุญแจดอกนี้ไปแล้วนะครับ เพราะว่าวิ่งตามห้องลับในวิทยาลัยนะครับ ผมเคยแนะนำไว้ละ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้นะครับ ว่าห้องลับวิทยาลัยอยู่ตรงไหนนะครับ เคยทำรีวิวไว้แล้วนะครับ กลับไปดูได้ วิ่งมาที่ลานกว้างครับ ออกมาจากห้องบอสแล้ววิ่งมาครับ อ่า จะขึ้นบันไดเมื่อกี้ก็ได้ ซ้ายมือเมื่อกี้ หรือจะเข้าประตูนี้ก็ได้นะครับ ถ้าใครเล่นห้องลับก็จะเปิดประตูไว้แล้ว ก็วิ่งขึ้นตรงนี้นะครับ พยายามแอบแอบมอนหน่อยนะครับ แล้วก็เข้าไปตีนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ วิ่งไปตามทางห้องลับเลยครับ นะครับ มันจะเป็นจุดเก็บกุญแจนี่ผมวิ่งซ้ำให้ดูอีกรอบนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ทำ quest ห้องลับก็แนะนำให้กลับไปทำนะครับ จะได้ไอเทมเยอะเดี๋ยวกันเหมือนกันนะครับ โอเคครับวิ่งไปครับ วิ่งไปเหมือน step เดิมครับ วิ่งตามหลังคาไปแต่ว่าแนะนำให้เก็บพวกมอนให้หมดนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะตีตามหลังเราเราจะต้องวิ่งใหม่นะครับ ถ้าเราตายเราต้องเริ่มวิ่งใหม่นะครับ ปีนบันไดขึ้นไปเลยครับ ไอ้ดอกเนี้ยนะครับ มันเป็นดอกที่เราเล่นเกมเราต้องผ่านอยู่แล้วนะครับ ต้องผ่านต้องได้เก็บอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับ อยากให้คนที่มาหาไอเทมลับหรือกุญแจเนี่ยนะครับ ที่จะเอาไปเปิดเอาไอเทมเนี่ยนะครับ แนะนำให้เคลียร์ก่อนนะครับ ให้เคลียร์ map ให้เคลียร์ภารกิจใน map ก่อนนะครับ กระโดดลงไปเหมือนเดิมครับ โดดลงไปจะถึงแล้วนะครับ คือผมพยายามทำให้แบบนี้นะครับ ไม่อยากตัดข้ามเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้ทำเลยมาไม่ถูกนะครับ เนี่ยครับ พยายามเก็บมอนให้หมดเลยนะครับ นี่อยู่ข้างหน้าเราครับ กระโดดลงไปเลยนะครับ นี่กระโดดลงไปนะครับ เขาจะอยู่ตรงนี้ครับ ตรงศพสถานที่นอนอยู่เนี่ยนะครับ เนี่ยตรงศพตรงนี้นะครับ หนึ่งดอกแล้วนะครับ นี่คือดอกแรกนะครับ โอเค เราไปดูดอกที่สองครับ มาที่ map แดงเลยนะครับ map แดงเลย map ลาดาเนี่ยนะครับ map ภูเขาไฟเนี่ยแดงๆเนี่ยนะครับ ไปที่เมืองนี้นะครับ แล้วก็ mark ไว้ตรงนี้นะครับ มันจะมีหีบให้เราเก็บตรงนี้ เมืองนี้นะครับ เมืองนี้เนี่ยนะครับ ถ้าคนที่เคลียร์แล้ว คือต้องให้จุดคบเพลิงให้ครบนะครับ ให้ครบ รู้สึกจะสาม สามจุดนะครับ ถ้าจุดคบเพลิงครบหมดแล้วนะครับ ถึงจะเปิดหีบตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดจุดไม่หมดนี่เปิดไม่ได้นะครับ ต้องจุดให้หมดก่อนนะครับ นี่ครับวิ่งมาตามม้านะครับสุดบันไดแล้วเลี้ยวขวาแล้วก็อ้อมไปหลังตึกหลังตึกนี้นะครับ มันจะมีห้องนี้อยู่นะครับนี่ห้องห้องนี้นะครับ ทีแรกมันจะปิดไว้มันจะเป็นม่านบังไว้เราเปิดไม่ได้นะครับต้องไปจุดคบคบเพลิงหรือว่าจุดโคมให้ครบก่อนนะครับ เนี่ยพอจุดครบแล้วก็เก็บตรงนี้ดอกที่สองนะครับจะอยู่อันนี้ อันนี้ก็เหมือนจะน่าจะเก็บกันแล้วนะครับเรามาดูดอกสุดท้ายครับดอกที่สามก็วาร์ป กลับไปที่ข้างวิทยาลัยครับ นี่ตรงนี้ นะครับ อาจจะไวหน่อยเดี๋ยว stop ดูแผนที่ดู map เอานะครับ อ่าเนี่ยตรงนี้นะครับเพราะตรงนี้เนี่ยคนที่ทำ quest ไปฟาร์มนกโง่เนี่ยนะครับไปฟาร์มนกเนี่ยเขาจะได้มาทำกันทุกคนอยู่แล้ว นะครับถ้าใครยังไม่ทำก็ warp ตามที่ผมให้ดูซ้ำ map เมื่อกี้นะครับ มาเลยนะครับดอกสุดท้ายจะอยู่ตรงนี้ครับนี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ จากจุด warp ก็วิ่งตรงมาเลยนะครับก็จะเจออีกหนึ่งดอกครบแล้วครับสามดอกนะครับ ทีนี้วิธีการไปเปิดเอา item ก็เดินลงไปข้างล่างครับนี่มันก็จะมีเสา อ่า เนี่ยขึ้นมาสามเสาเนี่ยนะครับแต่ละเสาก็จะมีประตู warp อยู่ นะครับเนี่ยเสาใหญ่ๆเนี่ยนะครับ เนี่ยเป็นโดมเป็น แท่นใหญ่ๆเนี่ยเขาเรียกแท่นใหญ่ๆเนี่ยนะครับหนึ่งหนึ่งแท่นสองแท่นเนี่ยนะครับ สามแท่นนะครับแท่นนี้นะครับคนที่ warp ที่ทำภารกิจอ่า เคยทำภารกิจผ่านมาแล้วเนี่ยก็จะได้เปิดประตูนี้ก่อนนะครับ warp นี้ก่อน warp แรกนะครับแต่เราก็กลับไป warp อีกทีนึงครับเพราะว่าบางคนไปทำ ภารกิจแล้วเนี่ยนะครับคือย้อนกลับไปต้นเกมแล้วเนี่ยแต่ว่าอาจจะไม่เห็นประตูบานนี้นะครับประตูบานนี้เดี๋ยวผมจะบอกให้คือบานไหนเนาะ นะครับนี่ครับคือจุดเริ่มต้นเกมนะครับ นี่ครับอันนี้เราเราต้องวิ่งย้อนขึ้นไปนะครับเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆวิ่งย้อนขึ้นไปนะครับขี่ม้าไม่ได้นะครับเนี่ยนะครับตรงนี้ขี่ม้าไม่ได้ต้องวิ่งเอานะครับ ย้อนขึ้นไปตรงนี้เป็นที่เราตีกับไอตัวแขนเยอะๆครับนะครับต้นเกมอะที่มาถึงแล้วบังคับเราตายตรงนี้ นะครับนี่คือต้นเกมแล้วก็วิ่งย้อนไปครับวิ่งย้อนขึ้นไปนะครับ ไปถึง ห้องที่เราต้อง อ่าเอาผ้าไปซับน้ำตาใช่ไหมครับ ถ้าคนที่ทำ quest ไปฟาร์มนะครับ นี่จะต้องวิ่งไปทางนี้นะครับ วิ่งก็วิ่งย้อนครับวิ่งย้อนจากจุดเริ่มต้นเกมขึ้นไปนะครับ วิ่งมาทำไมนะครับถ้าเกิดไม่สังเกตเนี่ยนะครับก็จะออกกันหมดนะครับแต่ให้สังเกตประตูขวามือครับ นี่ครับประตูขวามือมันจะเปิดออกให้เข้าไปครับให้เข้าไปจะมี item ครับ นี่สาเหตุที่ให้มาเปิดให้เอากุญแจมาเปิดนอกจาก มาทำ quest แล้วนะครับก็กลับมาเอาของได้ตรงนี้มีสองชิ้นนะครับนี่คือชิ้นแรกนะครับ นี่หนึ่งชิ้นแล้วนะครับ แล้วก็วิ่งไปตรงนี้ครับ วิ่งไปตรงนี้นะครับ เป็นชั้นลอยของห้องที่เรา เริ่มต้นเกมนะครับ นั่นคือข้างล่าง นั่นคือ quest ที่เรามาทำใช่ไหมครับ อ่า อันนี้คือหีบเปิดนี่เป็นชิ้นที่สองครับ ชิ้นที่สองของกุญแจดอกแรกนะครับ นี่ครับผมได้ summon มาหนึ่งตัวนะครับ ไปครับ ต่อไปก็ warp กลับไปที่ ประตูเมื่อกี้ครับ ไปเปิดประตูที่สองครับทีนี้ นะครับ พอ warp กลับมานะครับ นี่ ทีนี้ก็วิ่งลงไปที่เดิมครับ วิ่งลงไปข้างล่างนะครับ จากจุด warp ลงไปข้างล่าง ทีนี้ก็เหลือประตูอีกสองบานนะครับ เหลือ ประตู warp อีกสองอันนะครับ อันซ้ายมือนั่นคือที่เราเปิดเมื่อกี้นะครับนี่ซ้ายมืออันนี้อันนี้นะครับ ที่เราเปิดเมื่อกี้ ที่เราเข้าไปต้นเกมเมื่อกี้ ตอนนี้เราไปทางซ้ายมือนะครับ นี่อันขวาอันแรกเราไปทางซ้ายนะครับ นี่ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้เปิดเหมือนกันครับ เพิ่งรู้เหมือนกันว่าต้องเอากุญแจมาเสียบแล้วเปิดตรงนี้ได้อีกนะครับ พอดีเห็นกุญแจอยู่ใน Inventory นะครับ ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันต้อง เปิดสองบานนี้ได้แน่ๆนะครับ ก็เลยเอามาเปิดดูนะครับ นี่ พอเสียบกุญแจเข้าไปเสร็จก็วาร์ปไปเลยนะครับ โอเคนะครับ วาร์ปกลับมาก็มาโผล่ตรงนี้ครับ มาโผล่ตรงนี้ ไปโผล่เมืองที่เราหาทางข้ามมาฝั่งเนี้ยครับ หาผมเคยหาทางข้ามมาข้ามไม่ได้นะครับ เพิ่งรู้ว่าอ๋อมันต้องวาร์ปประตูครับ มันถึงจะอ้อมลงมาตรงนี้ได้นะครับ มาฝั่งนี้ได้นะครับ เราก็หาวิธีปีนลงครับ ถ้าโดดลงมาเลยนี่ก็ก็คือตายครับ ว่าหาหินนะครับ กระโดดลงเพื่อ save เลือดเรานะครับ ค่อยๆโดดลงไป นี่โดดลงไปนะครับ ใครที่อยากไปถึงจุดเลยก็ ทำให้มันเดินหน้าเร็วๆหน่อยก็ได้นะครับ แต่ว่าผมอยากให้เห็นว่าโดดแบบไหนแล้วไม่เจ็บนะครับ เนี่ยจริงๆต้องโดดขึ้นไปบนไอ้หินยาวๆเนี่ยนะครับ แต่ว่าผมพลาด วิ่งตรงไปเลยครับ ตรงไปเลยนะครับ ตรงไปเลย มันไปไหนไม่ได้ครับ มันบังคับให้มาตรงนี้ เก็บดอกไม้ มีดอกไม้หนึ่งดอกครับ ดอกอันนี้เอาไปอัพ summon อ่ะ มีพวกยืนรออยู่คนนึงครับ เดี๋ยวต้องไปทักทายหน่อยนะครับ เดี๋ยวแวะมาเก็บของก่อน นะครับ นี่ครับ ไอเทมชิ้นที่สองของดอก กุญแจดอกที่สองนะครับ ไอเทมนี้ เอาไปใช้ทำอะไรนั้น ให้ไปดูรายละเอียดกันเนาะนะครับ เพราะว่ามัน มันเป็นไอเทมเอาไว้ ป้องกันสถานะนะครับเขาเรียกว่าคุ้มมีภูมิเพิ่มภูมิป้องกันสถานะอะไรประมาณนี้ นะครับ นี่ครับมาทักทายพี่เขาหน่อย นะครับ นะครับ นี่ครับต้องใช้แบบนี้ครับไม่งั้นสู้ไม่ไหวอีกทีครับ นี่ครับเป็นนกซะแล้วหมาแล้วครับนี่ครับ ครับ มัวแต่อืดอาดสู้อยู่คงไม่รอดนะครับพี่เขาแรงพอสมควรนะครับ เออนะครับเรียบร้อยนะครับขอสักทีเหลือเลือดนิดเดียวได้แล้วครับ โอเคนะครับกุญแจดอกที่สองไอเทมชิ้นที่สามนะครับ แล้วก็วาร์ปกลับไปที่ประตูไปเปิดบานสุดท้ายครับทีนี้นะครับ ไปเปิดอันสุดท้ายนะครับอันนี้ทีเด็ดครับอันสุดท้ายนะครับซ้ายแล้วขวาแล้วลงล่างครับทีนี้อันสุดท้ายไปนะครับ เอากุญแจดอกที่สามมาเสียบครับเพื่อจะวาร์ปไปเก็บไอเทม นะครับ ไปเสียบแล้วประตูเปิดแล้วก็วาร์ปไปเลยนะครับ พอวาร์ปไปถึงปุ๊บเนี่ยจะร้องอ๋อกันเลยนะครับตรงนี้ สุด map เลยนะครับตก map มาเลยนะครับ ไม่มีทางมาด้วยตรงนี้ทำไมวาร์ปมานะครับปีนมาไม่ได้เหาะมาก็ไม่ได้นะครับ สุด map เลยครับตรงนี้นะครับเราก็หาทางกระโดดลงครับ กระโดดลงไปเลยนะครับ นี่ครับนู้นที่เราเล่น quest กันอยู่ตรงนู้นเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวโดดลงไปพยายามโดด safe safe หน่อยนะครับ ผมโดดลงไป ชิ้นสิ้นชีวาวายไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ นี่ครับ กระโดดลงไปตรงนี้นะครับเพื่อความปลอดภัย เลือดก็ลดลงไปตามเคยนะครับแล้วก็มีพวกรออยู่สองตัวก็ ทักทายพวกเขาหน่อยนะครับ ให้ระวังนะครับตีแรงเหมือนกันนะครับเขาเหวี่ยงแรงเหมือนกันนะครับ ที่สำคัญมีสองตัวอีกตัวหนึ่งจะเป็นบัฟคอยปาของนะครับ นี่อืมครับ ล่วงไปครับ ไปต่อครับ อะไรครับเดี๋ยวแวะเก็บเลือดซะหน่อย นะครับเอา มานะครับเหลือตัวเดียว ของดีมาแล้ว เรียบร้อยครับ นี่ขอให้โดนครับ โดนเป็นล่วงนะครับเสร็จแล้วนะครับกระโดดลงไปข้างล่างนะครับ อีกชั้นหนึ่งนะครับเพราะไม่มีไอเทมตรงนี้นะครับ โดดลงไปตรงนี้นะเห็นไอเทมแล้วแวบๆโดดลงไปเลยครับตุ้ม นะครับชั้นสุดท้ายชั้นล่างสุด นี่ครับของดีนะครับอันนี้ มีประโยชน์ครับโอเคเรียบร้อยนะครับหวังว่าคลิปผมจะเป็นประโยชน์นะนะครับถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ผมจะได้มีคนดูเยอะๆเนาะนะครับ วันนี้ผมไปละนะครับขอบคุณนะครับที่ดูเดี๋ยววันหลังผมจะหาของดีมาแนะนำอีกวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ